สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามช่อง Kho Hod Hod กันอยู่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ replay นะครับจาก deck Gishki Spright ที่ผมได้มีการโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กด replay เริ่มนะครับ ถ้าหากว่า ตรงเนี้ยนะครับ ผมอาจจะเป็นการพูดเกริ่นก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงเนาะว่าทำไมภาพมันไม่ไหลไปนะ เพราะว่าผมกด stop เกมมาอยู่นะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่า combo นะครับผมที่ผมเนี่ยได้มีการใส่เจ้า Swap Frog แล้วก็ Beaver ลงไปด้วยนะครับผมพวก Angler อย่างเงี้ยนะครับทำให้มันไม่พึ่งพาการเล่นรูปแบบพิธีกรรมมากเกินไป แถมมันไม่ได้แพ้ต่อดอล็อกเบิร์ดด้วยนะครับ ทำให้รูปแบบของการเล่นเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นรูปแบบทางตรงอีกต่อไปนะครับผมเป็นรูปแบบการเล่นที่สามารถเพิ่มความซับซ้อนต่อไปได้ และไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไปด้วยนั่นเองนะครับผม ตัว list deck เนี่ยครับเดี๋ยวจะนำเสนอในภายหลังเนาะดู replay กันก่อนนะครับ อันนี้นะครับผมเล่นมั่วมากนะครับ มีช็อตเล่นมั่วแล้วก็เล่นผิดเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถดูเป็นอุทาหรณ์ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการอธิบายนะครับในส่วนของตัวเกมด้วย งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัว deck list นะครับผมจะเป็นคนเล่นด้านล่าง อีกฝ่ายเล่นด้านบนจะเป็น Plunder patroll นะครับ ผมเริ่มก่อนนะครับ เกมนี้มือค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้2ใบ combo นะครับ ก็เลยจะเป็นต้องโดดเลสลงไปก่อน แล้วก็กดเอฟเฟกของเอลนะครับผม อีกฝ่ายมีการใส่การน่าสนใจนะครับ ตัวแฟนตาสเมดากอนนะครับผม ตอนนี้ผมมองว่าน่าสนใจใส่ใน side deck อยู่นะครับ ผมเองก็สนใจใบนี้เหมือนกันนะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นเผ่ามังกรด้วยนะครับ สามารถเล่นกับตีมังกรได้ด้วย แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับ อาจจะต้องติดตามกระแส meta เกมต่อไปเนาะ ผมมองว่ามันมี potential สูงอยู่นะครับ ไอตัวแฟนตาสเมเนี่ยนะครับ สามารถใส่ใน side deck ได้นะครับผม โอเคนะครับ Spright Elf นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Spright Elf นะครับ ชุบ ตัว Gishki Abyss ขึ้นมานะครับผม จากนั้นกด Abyss นะครับ search ขึ้นมือ โอเค คราวนี้เรามีใบ search พิธีกรรมแล้วนะครับผม ทั้ง monster นะครับก็ตัวเวทมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็กดได้เลยนะครับ กด Effect Search นะครับผม นี่เป็นข้อดีนะครับที่ผมเลือกใส่Photo Mirror มา 1 ใบนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่าคอร์สเลยนะครับ ยกเว้นการจ่าย life point เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับผมกด Photo Mirror นะครับ จ่ายไปเลย 5,000 แล้วก็ Spray Vision มานะครับผม โอเคครับ ขึ้นบอร์ดเป็น Sprite Sprint นะครับผมเพื่อที่จะสามารถโม่ Angler ได้นะครับผม โอเค chain 1นะครับ chain 2ผมก็เลย chain 3ต่อด้วยเนเลมานัสนะครับ ยกตัวเองขึ้นมือแล้วก็ยัดกลับเข้ากองไปนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้รู้เอฟเฟกของธีมนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมมีรีวิวทำคลิปสอนการเล่นแล้วก็เอฟเฟกของตัว deck นี้เอาไว้อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับผมท้ายคลิปเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยนะครับ กลับไปที่ตัว Spike Spin นะครับผมก็โมแองเกอร์แล้วก็สเปรย์มา2ตัวนะครับผม จากนั้นขึ้น Gigantic นะครับแล้วก็สเปรย์บูโดด เจ็ตมาเหมือนเดิมเลยนะครับผม combo หลักของ Spright ครับเล่นไม่ซับซ้อนเลยนะครับ โอเคนะครับบอร์ดนี้แม้ว่าจะไม่มีตัวพฤติกรรมอย่างเนเลมานัสนะครับแต่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับหนึ่งก็คือมี starter นะครับผม แล้วก็มี IP Mascarena นะครับผมมี Spike Spin นะครับผมหลักๆเนี่ยประมาณ3 interrupt แล้วนะครับ ก็คือมันค่อนข้างใช้งานง่ายด้วยนะครับ Spike Spin อ่ะมันบอกว่าถ้าเราหรือว่าอีกฝ่าย special นะครับผมถอดวัตถุดิบ Exceed บนสนามเรา1ใบแล้วก็เตะการ์ด ของ อีกฝ่ายหรือว่าของเรานะครับที่เป็น monster 1ตัวขึ้นมือด้วยนะครับซึ่งมันง่ายนะครับเราสามารถกดเอลชุบได้นะครับชุบมานะครับผมสักตัวในหลุมเราแล้วเราก็เตะอีกฝ่ายขึ้นมือได้เลยหรือเราจะใช้เอลชุบแล้วก็สเปรย์มาแล้วก็เตะขึ้นมือเราก็ได้เราสามารถเก็บของจากหลุมได้ฟรีๆ1ใบเลยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าหากว่าเรามีแม็กซีเนี่ยนะครับเรากดเอลชุบแม็กซีเสร็จนะครับแล้วเราก็กดเอฟเฟกของสปินต่อถอดวัตถุดิบก็คือ Gigantic Spike เสร็จแล้วก็เตะแม็กซีขึ้นมือเราทำให้เรากดแม็กซีต่อได้อีกด้วยนะครับเก็บ hand trap ได้ด้วยเก่งมากเลยนะครับสำหรับตัว Spike Spin แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับไม่ได้พึ่งพาตัว พิธีกรรมจนเกินไปด้วยนะครับลิสมันเก่งมากนะครับ โอเคนะครับอีกฝ่ายเหมือนจะกดฟิวชั่นนะครับผมก็เลยกดแม็กซีต่อนะครับแต่เนื่องจากผมไม่รู้เอฟเฟกของพวก Plunder Patroll เลยนะครับ ผมก็เลยยังรับมือไม่ถูกนะครับจริงๆผมควรจะ chain ต่อเพื่อกดเอฟเฟกเรียก Spike Red นะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันนะครับ โอเคนะครับเมื่ออีกฝ่ายสเปรย์ผมเลยกดเอฟเฟกของสปินนะครับถอดวัตถุดิบก็คือ Gigantic แล้วก็จะเตะตัวนี้ขึ้นมือ แต่ตัวฟิวชั่นมันมีเอฟเฟกทิ้งแล้วก็ negate ผมด้วยนะครับผมเลย chain ต่อเพื่อเรียกเอฟเฟกเลสนะครับผมเรียกไอเลสลงมาเลย นะครับ อีกฝ่ายก็ negate ทำลายไปอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะผมไม่รู้เอฟเฟกพวกมันเลยนะครับ โอเคเขาก็เล่นต่อเรื่อยๆนะ จะสเปรย์นะผมก็เลยยิงนะครับผม เนื่องจากว่าผม sac Gigantic Spike ด้วยนะครับ Gigantic Spike มันหมดประโยชน์ไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีไส้ด้วยนะครับผม แล้วก็ turn หน้าผมก็จะปิดเกมนะผมเลยไม่จำเป็นที่ต้องเหลือมันเอาไว้เลยนะครับ โอเคนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็เรียกต่อเลยนะครับเป็นบลูนะครับ แล้วก็ search แครอทขึ้นมือ โอเคนะครับ เหมือนเขาจะฟิวชั่นมั้งนะเรียกตัวฟิวชั่นจาก extra deck แล้วก็สวมหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ใช่มันสามารถ special Plunder Patroll จาก extra deck ได้เลยนะครับสามารถ special Xyz fusion ได้หมดเลยนะครับ ก็ผมก็ negate ไปก่อนเนาะไม่อยากให้มันเรียกมานะครับ ก็ search ของขึ้นมาเล่นนะครับผม โอเคนะครับ กดพิธีกรรมนะครับ แล้วก็ชุบได้นะครับ คือเพื่อนๆจะเห็นว่าผมใส่ Swap Frog มาด้วยนะครับ จริงๆมัน relate กับตัวทีมนี้อยู่นะหนึ่งคือ Swap Frog มันทิ้งมอนน้ำแล้วก็โดดมาได้นะครับ ถึงจะเป็นใบที่มีค่า cost ในการทิ้งก็ตามนะครับ มันสามารถใช้เป็นก๊อกซ้อนต่อได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันอย่างหนึ่ง แล้วก็ตัวเนเลมานาสนะครับ มันสามารถชุบมอนที่เป็นเผ่า Aqua จากหลุมได้เลยนะครับทำให้มันไปชุบไอ Swap Frog ก็ได้นะครับผมมันค่อนข้างเก่งอยู่นะครับ โอเคนะครับ เป็นเหตุผลที่ผมใส่ Swap Frog มานะครับ ก็อันนี้กดชุบ Abyss มาก่อนนะครับผม ลิงก์ต่อเป็นยูนิคอร์นนะครับ ก็จะเคลียร์ขึ้นเป็นตัว Access Code Talker นะครับ ตอนนี้ ก็ชุบมานะครับ ชุบ Frog มาแล้วก็โม่นะครับ แล้วก็ขึ้น Access Code เลยนะครับ กด Access Code ยิง แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ตีให้ตายเลยนะครับผม โอเค อีกฝ่ายก็กดยอมไปนะครับผม เดี๋ยวไปดูในเกม 2 กันนะครับ ว่าผมแม่งเล่นมั่วขนาดไหน แต่ถึงมั่วก็ยังรอดมานะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมเปลี่ยนไซส์มาเป็น Dark Ruler No More นะครับ อันนี้ก็เช่นเคยนะ เพื่อนๆที่ตามมาจาก MD ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เราเล่นกันแบบ Blade of T นะครับ จะมี game size ให้เปลี่ยนด้วยนะครับผม โอเคนะครับ อีกฝ่ายเหมือนจะให้ผมเริ่มก่อนนะ อันเนี้ยนะครับ ผมเล่นแบบเสี่ยงนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ค่อยดีนะครับ เล่นแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่าเราควรที่จะเลือกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะเล่นบีเวอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะเล่น Swap Frog เป็นใบเปิดโดยทิ้ง Abyss ลงไปนะครับผม ก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด Effect Mo ลงไปเลย จริงๆอ่ะมันเสี่ยงนะ ถ้าผมไปที่จริงอ่ะผม normal ไอตัวเนี้ยลงไป search มันค่อนข้างที่จะ play safe กว่านะ แต่ตอนเนี้ยคือผมอยากเล่นเล่นโลภนะ เล่นโลภก็คือเราไม่ต้องกลัว hand trap อะนะครับ เราเสี่ยงไปโดน hand trap ได้นะ แต่ว่าบอร์ดมันจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แต่จริงๆเราควรจะ play safe นะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆผมก็เล่น play safe แต่โอเคละช่างมันนะครับ ต่อให้ผมโดน hand trap ผมก็ยังเหลือบีเวอร์นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจทิ้ง Abyss ลงไปเล่นต่อนะครับผม โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บขึ้นมือนะครับ จากเอฟเฟกของ Swap Frog นะครับ เก็บมอนตัวอื่นบนสนามขึ้นมือ แล้วผมก็ normal Swap Frog ลงไปใหม่นะครับผม แล้วก็โมตัวเอง แล้วจากนั้นกดเอฟเฟกของไอคางคกนะครับ สเปรย์ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นนะครับผมเป็นสไปเอลเลยนะครับ คราวนี้เขากดเอฟเฟกของแฟนตาสเม่เลยนะครับ ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเค อันนี้แหละนะครับ คือจุดที่ผิดพลาดนะ ผมเล่นผิดนะครับ ผมดันไปกดเอฟเฟกนะครับ เพื่อที่จะชุบไอ้ตัวนี้ จริงๆ ผมต้องการให้เพื่อนดูความแตกต่างกันนะครับผม โอเค แก้ตัวนะคุณขุนนะ ไม่มีอะไรดีนะครับ เอาละเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่า when นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามนะครับผม เมื่อเรียกลงสำเร็จจะสามารถเพิ่ม Gishki monster นะครับ defense ต่ำกว่านะครับผมจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ อันนี้ผมก็โดนเรียกมานะครับผมจากเอฟเฟกของ Spy El นะครับผม คือเอฟเฟกมันควรจะกดได้ใช่ไหมแต่มาดูกันนะครับ โอเคเขา chain ต่อด้วยแฟนซาสเมนะครับ คือผมโดดมานะครับเขา chain 1ผม chain 2เนาะ chain 2เกิดก่อนเลยชุบมา จากนั้น chain 1ค่อยสเปรย์นะครับผม โอเค chain 1ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ทำไมล่ะนะครับอาบิสไม่ได้กดเอฟเฟกนะครับผมทำไมมันถึงไม่ได้กด ทั้งที่มันโดนเรียกลงมาแท้ๆนะครับ แล้วมันก็ลงสนามสำเร็จด้วย นะครับ คำตอบนะครับก็คือเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันมีคำว่า when นะครับ when this card summon นะครับผมมันค่อนข้างแตกต่างนะครับผม ถ้ามันเป็น when มันจะไม่สามารถกดเอฟเฟกได้นะครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ when อ่ะมันเป็นการเรียกลงมานะครับ โดยที่หากว่าจะกดเอฟเฟกของมันเนี่ย จะต้องไม่มีเซนขออภัยครับ chain นะครับ แทรกก่อนหน้านะครับผม สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเรียกว่า missing time นะครับ ก็คือมันเกิดผิดช่วงเวลานั่นเอง ถ้าเราจะกดเอฟเฟกของการประเภท when นะครับ เราห้ามกดนะครับ ตอนที่มันมี chain แทรกนะครับผม เมื่อกี้ ผมเรียกลงมาตอนที่มันมี chain แทรกของไอตัวแฟนตาสเม่นะครับทำให้ผมกดเอฟเฟกไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่ผิดครับ มันควรจะเกิดนะครับ ตอนที่มันเรียกลงมา แต่ว่าการ์ดน่ะดันไปเห็นการลงของแฟนตาสเม่นะครับผม ทำให้ chain ตรงนี้นะครับ อดที่จะใช้นะครับ ผมเลยไม่ได้ search นะครับผม อันนี้แหละครับคือคำตอบนะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนต้องการที่จะกดเอฟเฟกของ when อ่ะห้ามกดตอนที่เรา มี chain แทรกลงมานั่นเองนะครับผม ก็นะครับลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้ามันผิดนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องทำนะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะ นะครับต้องต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกที่ผมจะให้เพื่อนๆดูต่อด้วยนะครับ เพื่อที่ให้เห็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ผมก็พยายามเล่นต่อบอร์ดไปนะครับผม โอเคนะครับ กดเรียกบูนะครับ บูเรียก search เจ็ตนะครับ เรียกเจ็ตต่อแล้วก็สเปรย์ เป็นไอตัว IP Mascarina นะครับผม ได้บอร์ดแบบเดิมเลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งในเลมานัสนะครับ จริงๆ ถ้าเล่นถูกอ่ะในเลมานัสจะได้ลงนะ จะไม่ได้อยู่บนมือนะครับ แต่เมื่อกี้มันเป็น missing time ก็ปล่อยมันไปเถอะนะครับ อย่าไปอะไรกับมันมากนะ ถ้ามันเป็นเวลาซ้อมเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูแล้ว อันนี้มี chain แทรกเหมือนกันนะครับ chain 1นะครับผม chain 1ในหลุมนะ ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ chain 2นะครับ chain 3นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอลนะครับจะชุบ แล้วก็4นะ starter นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทำไมเวลาไอ้พวกที่เรียกโดนเรียกลงมาใหม่อ่ะ chain มันถึงติดได้นะครับ ต่างจากเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกนะ โอเคนะครับ กดมานะครับ อันนี้เจ็ตนะเลขเจ็ตนะ เจ็ตมาในระหว่างที่โดน chain แทรกอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคทำไมเจ็ตถึงกดได้ล่ะนะครับทั้งที่เมื่อกี้นะครับผมก็กดมาพร้อมกันแท้ๆเลยนะครับ แต่ทำไมถึงกด Abyss ไม่ได้นะครับ แต่กดเจ็ตได้ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเจ็ตน่ะมันมีคำว่า if นะครับผม if you control level link rank 2 นะครับ special summon this card นะครับ และดูชัดๆนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยครับ if this card special summon นะครับ ขอแค่มันโดน special summon ก็พอนะครับ นี่คือความแตกต่างของ if นะครับ กับ when นะครับผม ถ้า when นะครับ โดนเรียกมานะครับ ระหว่าง chain จะไม่สามารถกดได้นะครับ แต่ถ้าเป็น if นะครับผม โดนเรียกมาระหว่าง chain นะครับผม สามารถกดได้นะครับ ให้เพื่อนๆจำไว้นะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับผม ผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกสั้นๆให้อีกทีนึงเนาะ พร้อมกับอธิบายความแตกต่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะครับผม ก็กดมาได้นะ แต่จริงๆผมก็ยังเล่นพลาดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผม fail อะตั้งแต่ผมกดแล้วไม่ได้ search อะผมจะทำอะไรแบบพลาดนะ มันเป็นเหมือน domino effect อะเวลาผมทำผิดผมก็จะทำผิดต่อต่อเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสลัดความคิดตรงนั้นออกไปได้ เราถึงจะเล่นได้ถูกต้องนะครับ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ ผมกด Effect Spin นะ ที่จะเตะไอตัวนี้ขึ้นมือนะครับ เขาก็กด Effect Move ไปนะครับ เป็นเอฟเฟกของพวก Plunder Patroll อะผมก็รีวิว Plunder Patroll ไม่ได้นะ ผมไม่ได้เล่นทีมมันแล้วก็ผมเล่นมันไม่เก่งนะครับ เอาละอันเนี้ยไลเกคีนะ ผม chain 2ต่อได้มาสคารีนานะครับ แต่ว่าผมไปเรียกสไปเอลนะ นี่เป็นความผิดพลาดของผมเลยนะครับทำไมมาถึงเรียกสไปเอลนะครับ เพราะว่าผมกด starter ไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับทำให้เธอเนี่ยผมโดนล็อกนะ ให้ลงได้แค่พวก level rank link แล้วก็เป็น level rank link 2เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมเล่นพลาดนะครับผมก็โอเคละนะครับ ก็ให้เขาเล่นต่อไปนะครับ มันเป็นความผิดพลาดของ player นะครับ ผมลกนะครับ เวลาผมลกผมจะทำพลาดเสมอเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ถอดใจนะ ผมก็ยังพยายามเล่นต่ออยู่นะครับเพื่อนๆ โอเคนะ เอลโดนฆ่าไปแล้วนะครับผม เอลผมก็ใส่แค่2ด้วยนะครับ จะใช้มันอีกก็ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ โอเคละ อันเนี้ยผมกดเอฟเฟกของ no more นะครับ และเขา chain ต่อด้วย effect monster ไม่ได้ คนนี้เขาก็พอรู้นะครับ วิธีแก้ no more เขาเลยไปกดเอฟเฟกของกับดักก่อนนะครับ แล้วเขาค่อยกดไอ้ Plunder Patroll ไป chain 3ทำให้มันกดได้นั่นเอง เพราะว่าไม่ได้ chain ต่อจาก no more นะครับ เหมือนจะเป็นเอฟเฟกสเปรย์นะครับ ผมเลยล่อซื้อด้วยแม็กซี่นะครับผม เพราะว่าอะไร ผมต้องการให้ตัวนี้มัน negate ผมก่อนนะครับ แล้วผมจะได้เล่นบีเวอร์ได้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ถูกอีกแหละนะ ถ้าผมไม่ chain แม็กซี่อ่ะ เดี๋ยว No More มันก็ negate effect อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับ เล่นผิดรัวๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเป็นเราก็เล่นผิดบ้างนะ เราซ้อมอยู่นะ เออ ผิดไม่เป็นไรนะ <laughs> หยอกๆนะครับ ก็เป็น test นะครับ อยากให้เพื่อนๆดูในหลายๆแบบนะ เออ ลงอันที่มันชนะอย่างเดียวได้ยังไงนะครับ ลงอันที่มันพลาดบ้างนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อกันนะครับ Normal Beaver นะครับ Beaver ยังกดเอฟเฟกได้อยู่นั่นเองนะครับ โอเค เขาก็ชุบมานะ เหมือนเป็นการ์ดกับดักชุบอะผมไม่รู้เอฟเฟกมันนะครับ ถ้าเป็นเฮอร์เล่นะครับ เฮอร์เล่เพียวไร โอเคนะครับ เมื่อกี้ไปกดเก็บเอฟเฟกนะครับ กดเอลนะครับ จะเอาเอลกลับเข้ากองนะ เพราะว่าเอลมันเป็น key หลักในการชุบของมาเล่นนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อมี monster Xyz Battle กันนะครับ ผมก็ลงเซอุสได้เลย โดยใช้ monster Xyz เป็นวัตถุดิบนะครับผม เก่งมากนะ ลงแบบเงื่อนไขง่ายมากนะครับ โอเค ล้าง field ไปนะครับ ผมกลับมาได้เปรียบแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ เขาเล่นต่อไม่ได้นะครับ โอเคละ ผมก็ได้บูนะครับ ผมเล่นต่อเลยนะ normal บูไปเลยนะครับ เพื่อที่จะลงบอร์ดใหญ่นะครับ โอเคนะครับผม search นะครับผมเวทพิธีกรรมมาลงต่อเลยนะครับ ชุบมอนมา1ตัวนะครับผม ตีไปก่อนนะ โอเคนะครับ ของมันหมดนะเพื่อนๆ เลยทำได้แค่นี้นะครับ ก็พยายามชุบมานะครับ เผื่อมันมีกดเอฟเฟกอะไรก็จะได้ negate โอเค ชุบมานะครับ พยายามชุบเอามารีของนะครับ โอเคนะครับผม ก็ <laughs> OTK ได้ไปใน turn นี้เลยนะครับ เล่นผิดขนาดนี้ยังชนะนะ ก็แน่นอนนะผมจะลงคลิปที่ผมแพ้ทำไมนะครับ หยอกๆนะครับ มีคลิปที่ตัวเองเล่นแพ้เหมือนกันนะ ก็ลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ <laughs> ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ รู้สึกจะเป็นคลิปที่เล่นกับPendulum Magician นะครับ ผมตั้งชื่อว่าผมเจอ pro player นะ คนนั้นเล่นเก่งมาก ผมก็เอามาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ที่ผมตั้งใจลงอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันพลาดแล้ว มันสามารถเป็นบทเรียนให้กับเพื่อนคนอื่นได้เนาะ อย่างเอฟเฟกของ Eve กับ Ven อ่ะ ผมตั้งใจว่าจะหาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราไม่รู้เนาะ คือบางทีเราคิดว่ามันเป็น bug เกมอ่ะ เวลาเราเล่นยูกิอ่ะ แล้วเรากดเอฟเฟกไม่ได้อ่ะ บางทีมันมีข้อสงสัยบางอย่างอ่ะ เราก็ต้องไปหาคำตอบเพิ่มนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากหรอก อันนี้คือผมตอบได้เนาะ ผมก็รีวิวอันที่ผมรู้อ่ะ อันไหนที่ผมไม่รู้อ่ะ ผมก็จะไปหาคำตอบเพิ่มนะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะชื่นชอบการเล่นแล้วก็ replay นะครับ decklist เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยว decklist เนี่ยเดี๋ยวผมไปรีวิวในรอบถัดไปแทนเนาะ อันนี้ให้ดู replay การเล่นก่อนนะว่าบอร์ดมันเก่งขึ้นมากนะครับ หลังจากที่มีการใส่ของมาเพิ่มนะครับ และอย่างที่บอกเลยมันไม่ได้เน้นไปที่พิธีกรรมอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว มันสามารถเล่นเป็นเหมือนขบวนของตัวสแปมเลเวล2แทนได้นะครับ และมันไม่ได้พึ่งพากิกันติกด้วยนะครับ มันมีรูปแบบการเล่นที่เพิ่มมานะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นเส้นตรง ปกติ deck เนี่ยมันเล่นเป็นเส้นตรง มันเดาง่าย มันแพ้ hand trap แบบจำกัดมาก คือโดนแล้วแพ้เลย แต่พอมันเพิ่มรูปแบบการเล่นมาทำให้มันสามารถเล่นต่อ บอร์ดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ decklist ไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอว่างๆก่อน รอว่างๆรีวิวก่อนนะครับ แล้วก็หากว่าเพื่อนๆชอบก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คอนเทนต์ดีๆของเรานั่นเองนะครับผม สามารถให้ feedback นะครับ โดยการพิมพ์ใต้ comment ได้เนาะ เราจะได้ปรับปรุงบางส่วนนะ ผมจะปรับปรุงในส่วนที่ผมทำได้นะ อันไหนที่ผมทำไม่ได้นะครับ หรือมันเกินกำลังนะครับ จากส่วนที่ ผมคิดว่ามันอาจจะแบบเปลี่ยนแนวทางหรือแบบเปลี่ยนตัวตนของผมไป ผมก็อาจจะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนมากนะครับ อยากให้คนชอบที่เป็นผมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามนะครับ อีกประมาณ 7 วัน 8 วันเนี่ยนะครับ จะสิ้น เดือนแล้วนะครับ ก็ เป้าหมายก็อีกแค่2 Subscribe ก็จะครบ 200 เดือนถัดไปก็ตั้งเป้าหมายที่ 300 Subscriber นะครับผม อย่าเพิ่งกด unsub กันไปนะครับผมก็พยายามลงคลิปทุกวันแล้วก็หาคอนเทนต์ดีๆนะครับ อยากวิเคราะห์อะไรมากยิ่งขึ้นด้วยในอนาคตนะครับผม สำหรับ EP ถัดไปนะครับผมพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ